你好，今日我帶你哋開箱一架。 สวัสดีครับ เมื่อกี้ผมล้อเล่นนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถอีกหนึ่งคัน คันนี้ยี่ห้อ Crossrc รุ่น JT4 ตัวนี้เป็นรถมาใหม่พร้อมเล่น เปิดมาจากกล่องเป็นแบบนี้เลยนะครับ ตัวบอดี้สวยงามทำสีมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้ว ด้านหลังเป็นไม้จริง เคลือบแลกเกอร์ให้เรียบร้อยแล้ว ด้านบนเป็นแร็คหลังคาตรงรุ่น รถหน้าตาสวยเหมือนรถบรรทุก ตัวนี้ฐานล้อ 313 เราจะพามาดูช่วงล่าง ช่วงล่างเป็นระบบลิงก์ ปีนป่ายได้ดี คานเป็นคานยกมาจากโรงงาน ล้อเป็นปีกล้อโลหะทำมาจากเหล็ก ยางเนื้อนิ่มมากเป็น Crossrc แล้วผมจะมาถอดบอดี้ให้ดูข้างในกันครับ โอ้ งานด้านในเรียบร้อยมาก มีไฟหน้าจากไฟท้ายมาจากโรงงาน สติ๊กเกอร์โรงงานแถมมาให้เราติด คุณภาพดีมาก มาพร้อมชุดไฟ ชุดไฟเป็นมาตรฐาน 60M มาพร้อมปลั๊กแดง ใช้แบตเตอรี่2ถึง3เซลล์ คันนี้ฟังก์ชันเยอะเป็นพิเศษ ดูว่ามีเซอร์โว 3 ตัว 1 2 3 ด้านหน้าเป็นเซอร์โวสำหรับเลี้ยว ตัวนี้เป็นเซอร์โวสำหรับเปลี่ยนเกียร์ ตัวนี้สำหรับเป็นเซอร์โว diff lock ถ้าต้องการขึ้นเขาสามารถใส่ diff lock ได้ เมื่อเราใส่ diff lock ล้อจะทำงานเท่าๆกัน ถ้าเราปลด diff lock ออก ล้อจะเป็นอิสระทำให้เลี้ยวได้แคบ ตัวนี้โช้คอัพทำงานได้ยอดเยี่ยม เป็นโช้คอัพเซ็ตมาแล้วจากโรงงาน โช้คเป็นอลูมิเนียม ปรับความอ่อนแข็งของสปริงได้ ผมจะยกตัวอย่างฐาน 8 สามารถใส่ก้อนใหญ่ได้ ทำให้เราเล่นได้นานขึ้น ก้อนนี้เป็น 3 เซลล์ 4,500 มิลลิแอมป์สามารถใส่ได้พอดี เป็นยังไงมั่งครับ คันนี้น่าเล่นไหม ผมว่าน่าเล่นมากๆเลยครับ มาพร้อมรีโมทสมัยใหม่ และคู่มือขาดแค่แบตเตอรี่สามารถเล่นได้แล้ว ก็ฝากไว้อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุข สวัสดีครับ